นะฮะก็สวัสดี FC ทุกท่านและก็สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับช่างกบจะพามา เช็ค ซิงเกอร์นะครับซิงเกอร์เป็นรุ่น อะไรนะครับ ใหญ่มาก น่าจะ15 กิโลนะครับ915 915 W SAW 915 ตัวนี้15 กิโลนะครับ15 กิโลนะครับ อาการอะไรนะครับมาดูกันนะครับ เดี๋ยวช่างกบให้ดู สังเกตดีๆนะครับตรงนี้ ไฟพวกนี้กระพริบหมดเลยนะครับเห็นไหมมันกระพริบ แล้วก็มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ เงียบนะครับมอเตอร์เงียบไม่หมุน นะครับ เป็นอาการอะไรไม่รู้เป็นที่แผงหรือเป็นที่ น่าจะเป็นที่แผงเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวกดอีกปั่นแห้ง ปึ๊บ ไม่ได้ ไม่หมุนนะครับ7 นาที นี่มีขึ้น E4 ด้วยนะครับ E4 ด้วยเอามาวัดไฟตรงนี้ ตรงที่เป็นมอเตอร์เป็นยังไง อาการแบบนี้นะครับส่วนมากก็ นะครับ มันหายเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ไม่มี ปุ๊บเห็นไหมไม่มีนี่คืออะไรนะครับเดี๋ยวช่างกบจะไปดู เวลากดให้มันทำงานไฟไม่มีนะครับไม่มีเลยเดี๋ยวช่างกบจะกดให้มันทำงานดู ดูนะครับ เห็นไหมครับ221มีมา โอ้มีมา221มีมาพร้อมกันเลย2เส้น ตัวนี้ก็221ใช่ไหมเห็นไหมครับเป็น221นะครับ เดี๋ยวลองปิดดู โอ้200ถ้าปิดมันจะได้206โวลต์ถ้าเปิดปุ๊บ221เฉยเลย มาเฉยเลยถ้า221นี่ เดี๋ยวจะเอาหลอดไฟมาจิ้มดู มันออกไหมนะครับ ไฟมาจิ้มดู แดดส่องเลยนะครับตอนนี้ นะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนช่าง เดี๋ยวจะจิ้มเลย เอา ปัดลง มันได้221เฉยเลยนะ ไม่มีไฟนะครับ ในหลอดไม่มีไฟเลย เนี่ย หลอดไม่มีไฟ ครับ ไฟมันลอยมายังไง นี่ช่างกบก็ไม่แน่ใจนะครับเห็นไหม ไฟไม่มีนะครับแสดงว่าเป็นที่บอร์ดนะครับเดี๋ยวเอาบอร์ดไปซ่อมกัน โอเคครับ ครับ ก็ได้ทำการถอดบอร์ดนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับมาดูนะครับ ช่างกบ ถอด ไตรแอกนะครับมันเป็นไตรแอกนะครับมันช็อตนะครับ ตัวนี้มันรั่ว สองตัวที่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับเป็นเบอร์อะไรมาดูกัน BTA 308 นะครับ X 800 CO นะครับเบอร์นี้นะครับ ยังไม่รู้ว่ามัน กี่แอมป์นะครับ น่าจะ800โวลต์แหละครับแต่ว่า308 8 30ไม่น่าจะใช่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันกี่แอมป์นะครับจะได้ดูจะได้เอามาใส่นะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวอื่นมาใส่ test ดูก่อนนะครับ ตัวนี้คือถอดออกแล้ว ที่มันเสียยังไง เดี๋ยวผมวัดให้ดู มาลองเปิดดูอีกว่ามันจะกระพริบไหมถ้ามันกระพริบก็มีตัวเสีย ไม่รู้มันกระพริบนี่มันเกิดจากอะไรช่างกบยังงงอยู่นะ เพราะว่าปกติถ้าไตแอกเสียนะครับมันก็ไม่กระพริบนะครับแต่ไฟมันจะรั่ว ไปหามอเตอร์นะมาดูกัน ใส่วาล์วน้ำใส่ตัว เทสเซอร์นะครับ เดี๋ยวไปขึ้น error โอเคเปิด นะครับ เอาขึ้น E ไม่ขึ้นแล้ว นะเห็นไหมครับ ตอนนี้กระพริบ ถ้ากดปั่น E อันนี้ปั่นอันนี้ซัก ไม่กระพริบแล้ว นะครับ มาดูตัวนี้ มาดูปั่นหมาดนะครับเหมือนมันกระพริบ นะครับ ยังกระพริบอยู่เลยนะครับเกิดจากอะไรไม่รู้ นะครับเดี๋ยวมาดูกัน โอเค ปิดก่อน อาจจะเกี่ยวกับพวก อุปกรณ์พวกลายวงจรพวกอะไรมันขาดมันอะไรนี่แหละ นะครับ ที่ดู ยังไม่ได้ดูเลยนะว่า เห็นแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ ลายวงจรตรงนี้มันขาดเดี๋ยวเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวช่างกบให้ดู ขาดมันขาด รู้สึกว่าจะไหม้ มันจะใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่ นี่ครับมันไหม้ น่าจะกระพริบจากส่วนนี้แหละครับ ไม่รู้ว่าเป็น ชุดอะไรนะครับ ไล่มานี่เป็นไฟนะครับ ตรงนี้เป็นไฟขาวไม่รู้ อันนี้ต้องไล่ มาจากรีเลย์อ๋อมันมาจากรีเลย์เหมือนไฟไม่พอนะครับ นี่ไง ตัดออกแล้วก็ต่อดีกว่า รู้สึกมันไหม้ แล้วก็ต่อแป๊บหนึ่งครับเรียบร้อยนะครับ มันเป็นทางสวิตช์นะครับสวิตช์กับ ชุดรีเลย์ นะครับเส้นเล็ก มันมาจากสวิตช์ตัวนี้ จุด common มันมาจากเส้นนี้นะครับแล้วก็ผ่านเส้นเล็กมานี่มาเข้า จุดนี้ส่วนเส้นใหญ่ก็มานี่ มาหาไอตัว ข้างในตัวนี้นะครับ ไม่รู้เป็น ชุดอะไร น่าจะเป็น IC Regulate นะครับ IC Regulate แล้วก็มา ออกมานี่เหมือนกัน ไล่ดูเมื่อกี้นี้ นะครับ มาหาไฟ220นะครับ อ่ะเรามาเปิดดู ว่ามันจะใช้ได้ไหม ถ้ามันไม่กระพริบก็คือ โอเคนะครับโอเค จบ หาไอตัว นะครับไตแอกมาใส่นะครับก็ใช้ได้เลยนะครับโอเค เปิดปุ๊บ เดี๋ยวลองปั่นแห้งมันเป็นที่ปั่นแห้งเนาะไฟมันจะกระพริบ ปึ๊บ โอเคนะครับถือว่าใช้ได้เป็นอันเรียบร้อยนะครับใส่ หาไตแอกไม่ใส่ก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับมาไม่กระพริบแล้วนะครับ จะเอา8แอมป์มาใส่นะครับ นี่12น่าจะเป็น8แอมป์ ครับ เดี๋ยวมาวัดให้ดู นะครับ มันจะขึ้นเป็นร้อยนะครับเป็นร้อย กว่าโอห์มนะครับ120 130โอห์มนะครับขึ้นทั้งสองขาแต่ถ้าได้57โอห์ม คือมันรั่วนะครับมันรั่วแล้วนะครับปกตินะครับ ที่ช่างกบเคยวัดเอามิเตอร์ตัวนี้วัดใหม่ เดี๋ยวเพื่อนช่างจะงงกับช่างกบนะครับเดี๋ยวจะวัดไม่ถูก เนี่ย57โอห์ม ขาเกตกับขา T1 นะครับดูตัวนี้ นี่ไงถูกละ ตัวนี้ นี่ไงมาดูอีกตัวหนึ่ง ตัว มือสอง ตัวที่ถอดนะครับ นี่ ได้เยอะเห็นไหมขึ้นร้อยขึ้นเป็นร้อยอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ เนี่ยขึ้นเป็นร้อยนะได้แต่ถ้าขึ้นประมาณ50 60 50ไม่เกิน60มันรั่วนะครับถ้าเป็นแบบนี้โอเคครับ ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือมีอาการประมาณนี้นะส่วน ถ้าเป็นไตแอกเสีย มันไม่ได้ไปกระพริบนะครับมันกระพริบแค่ไอ ตัวนี้มันช็อตเอา หายมีไฟเฉยเลยลืมถอดนะครับตัวนี้โอเคก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับ ช่างกบนะครับอาการกระพริบคือมีบอร์ดช็อตนะครับแต่ถ้าไตแอกเสียก็คือไฟมันจะเกิดแบบเวลาเราวัดอ่ะ มันจะมีไฟลอยขึ้นมานะครับแต่ว่าพอเสียบโหลดลงไปเสียบมอเตอร์ไม่ทำงานโอเคนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม